เปิดรายการกับ กับอะไร กับรายการใหม่เป็น weekly vlog ของวันนี้ นี่จะเป็น อี พี แรก เราจะพยายามถ่ายเพื่อหาทำไปเรื่อย ซึ่งวันนี้ weekly vlog ของเราจะชื่อว่าสสส หรืออีกในก็คือเสาร์สุขสันต์ วันนี้วันวันเสาร์เราจะถ่ายทุกวันเสาร์แต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะลงวันไหนดีนะ วันนี้เราจะไปซื้อจุ้ง เนี่ยจะไปซื้อจุ้งพบกับแขกรับเชิญประจำ นี้รายการใหม่
รายการอะไร
เป็น weekly vlog
โอเค
เป็นรายการสสสสสสให้ทายว่าย่อมาจากอะไร
สะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะนิสัยสร้างนิสัย
มัวไปใหญ่แล้วเอาฝากถือกล้องหน่อย ไปคุยกับพี่พี่พี่
ไปไหนไม่รู้อ๋อไปซื้อกุ้ง
นี่เราจะไป
ไปเจอกุ้งที่ตลาด
ตะลุดอะไร
ฐานเพชรนนท์ค่ะ ระหว่างไปเราจะทำความสะอาดรถ เช็ด เช็ดค่ะ เช็ด อีโชโปะ
อันนี้
มีใครมีที่ล้างรถแนะนำไหม
ที่ล้างรถคืออะไร
ก็ที่ล้างรถสถานที่ล้างรถ
คอนเซปต์ของรายการนี้ก็คือเราจะถ่าย vlog ไปเรื่อยๆไม่รู้จะถ่ายอะไรเราก็จะถ่ายไปเรื่อยๆ
เช็ด
เราจะถ่ายแบบว่าไม่มี
โชโปะ
ไม่มีแบบฟอร์มใดๆไม่รู้ว่าได้ยินด้วยหรือเปล่าตอนนี้ อยู่ไหนแล้วนะไม่ อยู่ที่หนู
อยู่ที่น้อง
โอเค วันนี้เราจะไปฐานเพชรนนท์ ซึ่งเป็นตลาด ตลาดขายของ คือมันมีกุ้งที่มันถูกอะแล้วก็
ฉด
แล้วก็โฉดมาก
ฉาด
เพราะฉะนั้นก็ ไปเลย ใครเป็นเบ
หนู
หนูเป็นเบโอเค
เพราะหนูเป็นคนทำให้พี่
โอเค อันนี้สิบเอ็ดโมงครับร้อนมาก วันเสาร์คนเยอะมาก
แต่ของน่าจะขายเยอะ
ลองมาดูที่จอดรถก็เยอะนะ สำหรับใครที่อยู่ใกล้
เยอะมาก
แนะนำให้มานะแบบว่าซื้อของสดอ่ะ มันเลิศมากราคาถูกด้วย โตใหญ่ด้วย ใช่ปะ มันโตใหญ่อ่ะ
ยาก
อืมกินข้าวนี่ไหม
บอกนะ
ไม่รู้กินอะไร น่าจะเดินอีกนาน เดี๋ยวไปดูก่อน ไปเลือกก่อน อันนี้วันนี้เขามีงานนะ
ว้าว
เปิดไหมปะ อันนี้เขามีแบบว่าของโกดัง เราไปดู
เอาไปไหนแล้ว
ซื้อบิงโกไปเล่น อุ้ยอันนี้จาน ไหนได้อะไร วันนี้เบ้แม่บ้าน อืม
ไข่ร้อย
โอ้โห เนี่ยทุกคนเห็นไหม <laughs>
ไข่ดาว จะใช้ได้ป่ะที่บ้าน
ไม่ได้ มัน กระทะเราไอเตาเรามันเป็นอิเล็กโทรลักซ์ซื้อไอ้นี่ไหมอ่ะ ซื้อซื้อไอ้อะไรอย่างเงี้ยตะแกรงล้างผักซื้ออะไรอย่างเงี้ย หม้ออะไรอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้นี่ปะเฮ้ยอันนี้เหมือนจะใช้ได้ปะ แต่ว่ามันไม่มีบอกอ่ะมันก็ไม่น่าซื้อหรอก มีของ น่าซื้อกระปุกปะ
ไม่เอามันมันปิดไม่ค่อยสนิทอะแบบเนี้ย
แล้วอันเนี้ย
ยาวเกิน
เพราะว่าของเรามันก็งอแล้วนะ แต่ว่าซื้ออันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> นี่ร้านแรก ร้านเฉาก๊วย มาเก๊า เขามีอะไรนะสี่สิบ
สี่สิบห้าสิบหกสิบ
สี่สิบห้าสิบหกสิบเราสั่งมาสี่สิบบาท ทำไมทำหน้างั้น
ลองชิมแล้วเฉาก๊วยป่ะ
อร่อยบอ เอาไปกันต่อ อันนี้เป็นร้านที่สองเป็น
ปอเปียะ
ปอเปียะ ดู
สี่สิบบาท
ซิมเบิร์ก
ชิมหมด ได้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชิ้นสี่สิบ
ในหาดสิ
กี่บาท
<laughs> มีกี่ชิ้น
หนึ่งสองสามสี่หกชิ้น
หกชิ้น หกหกสามสิบหกบาท
สี่สิบบาท หกจุดห้าบาท
ประมาณหกจุดห้าบาท คิดทำไม
ชิม
ชิม
แต่ยังไม่จิ้มน้ำจิ้ม
เป็นยังไง
อืม เขาปรุงมันแบบ มันมีรสอยู่แล้วอะ
อืม
มาให้จากกล้องหู อ๋อค่ะ น้ำจิ้มเป็นยังไงชิมน้ำจิ้ม
อืม อืม
อืม
อืมรสมันมันจะเค็ม
อืม อืมน้ำจิ้มดีนะคือแบบเหมือนบ๊วยเพิ่มจิ้มไก่
ๆเค็ม เรายังไม่หมด ก็กรอบนะ ถึงจะไม่ค่อยร้อนแต่ว่ากรอบอยู่ อืม อืมอร่อยนะ ไม่ ไม่แบบว่าไม่ได้จัดเกินหรือว่าไม่นี่ก็เหมือนแบบว่า ทั่วไปตามมาตรฐาน
ให้คะแนนนะ
เต็มเท่าไหร่
เต็มสิบ
ห้า
สาม
เมื่อกี้ยังชมเขาอยู่เลย
ก็ น้ำจิ้มอ่ะ แต่เรื่องคือ น้ำจิ้มมันต้องมีถั่ว
อ่าโอเคเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วก็
งั้นเหลือสี่
แล้วก็ แล้วก็อันเนี้ย
มันไม่ค่อยมีหมูมีเห็นนะ
ไส้อ่ะไม่มีหมู มีแค่แบบว่า ยังไงดี
มันเป็นปอเปี๊ยะทอดอะเนาะ
แบบ ผัก คือแครอท
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นกะหล่ำนิดนึง คือมันไม่มีหมูจริงนะทุกคน แบบว่าไม่ได้แบบ คือมันก็มีแหละแต่ว่ามันมีน้อยอ่ะ
มันเป็นเจปะ
แล้วก็มีเผ็ด
ไม่ ก็อาจจะเป็นเจนะวันนี้
อ๋อเออร้านเจร้านเจค่ะทุกคน
อ่างั้นเพิ่มคะแนน เพิ่มคะแนนเรื่องไส้ ก็
ห้า
ไม่พี่สี่เท่าเดิมเพราะว่าเจแล้วไงก็ ทำรสชาติ
เจมันก็เป็นน้ำเจกินถั่วได้ไหม
ไม่ได้เอ้ย
ได
ได้สิ้ แต่ว่าไม่มีถั่วไงเหลือสี่
กินมือหนูทำไมล่ะ แล้วทำไมอันไม่เอาอันนี้ออกอ่ะ ถ่ายเป็นปะเนี่ย
ไม่บือไม่บือ
ฮะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่บือ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> ไป
อ้วนมากเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราจะกินอะไรอีก
อืมเห็นหนูกินอยากกินด้วยเลย
อืม <laughs> แต่เขามีอย่างอื่นด้วยนะเขามี
เออกินแต่ไหม
รสดีไซน์ใหม่ เขาทำเองนะสดๆเลยเขาทำอยู่ หมด station กินแล้วก็มาซื้อผัก นี่เขามีตลาดสด
ผงกะหรี่ยังไม่ได้ซื้อเลย
นี่ อันนี้คือ พอยต์หลักในการมาตลาด ซื้อจุ้ง ได้เยอะยังสดมาก
กลับมาถึงแล้ว
อันนี้อยู่เซเว่นแถวบ้านแล้ว
มัน
กลับแล้ว วันนี้เราจะทำอะไรนะ
อืมกุ้งผัดผงกะหรี่ทะเลผัดผงกะหรี่
ทะเล ทะเลผัดผงกะหรี่ แต่ว่าไม่มี ไม่มีปู เพราะว่า วันนี้เชฟ เชฟกินปู เชฟกินปูไม่ได้ ไม่ใช่วันนี้ เชฟกินปูไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้เราใส่ผงกะหรี่ ไข่ไก่ ไข่เป็ด แล้วก็นมข้นจืด เฮ้ย เขาเรียกอะไรนะ นมจืด
นมข้นจืด
นมข้นจืดถูกแล้ว แล้วก็ตี นี่เราใส่ไปซองหมดซองเลยเนี่ย ใช้เยอะเหมือนกันนะ
ซองละซองละห้าบาทซื้อมาจากร้าน
ซองละห้าบาท เออซื้อร้านแถวๆนั้นแหละ ร้านชำ ร้านตรงตลาด ในตลาดอะไรนะ
ฐานเพชรนนท์ค่ะ
ฐานเพชรนนท์ อันนี้ปรุงอะไรบ้างครับ
รสดีน้ำตาล
อืม
พริกไทยผงชูรส
อืม แต่ไข่แดงน่าทำมากิน เอ้ย ไข่เป็ดน่าเอามาทำเจียวมาก
ซีอิ๊วขาว
แบบว่าไข่ดาว
ซอสหอย
นี่แล้วเราก็ทอดได้เลยนะ อันนี้เป็นไข่เจียวได้แล้ว
ไข่เจียวผงกะหรี่
<laughs> เลยตั้งกระทะแหละ อะไรเดี๋ยวรอดู ดูนี่ เฮ้ยนั่นเรียกอะไรอ่ะ
พริกอันใหญ่มาก
<laughs> มาแค่นี้แหละ อันนี้เราก็ใส่หอม แล้วก็มันหมู อันนี้เราใช้น้ำมันหมูนะ เพราะว่าได้จาก เอ่อ หมูกรอบเมื่อวาน เราจะมีมันหมูนี่เป็นหนึ่ง นี่ใส่กระเทียม ระหว่างที่รอก็ใช้ไฟเบานะ ใช้ไฟเบาค่อยๆทำ เพราะว่าอันนี้มันกระทะนี้มันร้อนเร็วมากอะ มีไฟสามร้อย ก็ตีไปด้วย นี่ก็ทำไปด้วย นี่ก็ผัดไปเรื่อย
โอ้แสบตา ไม่แสบตาหรอ
ๆไม่นะ
อืม
<laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ค่อยถูกกับหัวหอม
อ่านี่เริ่มเพิ่มไฟแล้ว เพราะว่าหนูหั่นปะ พี่ไม่ได้หั่นอ่ะ วืบ วืบ นี่ก็ผัดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันจะเริ่มมันจะเริ่มอ๋อเดี๋ยวตา มันจะเริ่มแบบว่าเป็นสีน้ำตาลละ
ทำไปทำ
ไม่พี่ทำได้ไหม ไม่ได้
ไม่ข้างล่างมันจะไหม้เลย
ไม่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 ค่ะ trust me trust me แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะ คือถ้าทำเองเนี่ยโดยที่ไม่มี คนทำเป็นข้างๆก็คือจะปล่อยไว้แล้วนะอะไรอยู่เนี่ย ก็เรียบร้อย เคยทำหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เคย
<laughs>
ใส่กุ้ง
นั่นแน่รู้มุมซะด้วย <laughs> ดูมาเยอะ
แล้ว ค่ะแล้วก็
นั่นแน่รู้มุมซะด้วย
แซลเล่ เอออย่าอย่าอย่าเพิ่งคนให้มันไอ้นี่ก่อนค่อยคน
อุ้ยกลิ่นหอมมาก อันนี้เราต้องคนไปเรื่อยๆนะเพราะว่ากระทะเรา มันแบบมันไฟแรงมากเลยมันร้อนเร็วอ่ะมันต้องคนไปเรื่อยๆอ่ะใครแบบว่าใช้เตาแก๊สก็อาจจะต้องระวังกว่านี้อีกใช่ไหม
อืม
โอ้แต่หอมมาก อืม
เราจะไม่ผัดนาน เพราะว่ากุ้งเราจะสุกเกินมันจะไม่แซ่บ แต่เอาให้มันสุกนะ
แต่จะกลัว <laughs> กลัวว่าจะไม่สุกอะสิปลาหมึกกุ้งอะมันจะสุกเหรอ
สุก
แต่ตอนนี้มันยังนะ
เออระหว่างนี้ก็จะใส่ผัก ผักมีขึ้นช่ายกับต้นหอม
ตอนนี้เราจะใส่เอาสีนะ เอากลิ่น นี่
แล้วก็ใส่พริก
ทำทรงแท้วัยรุ่น
แล้วก็คนให้เข้ากัน
สวดสวดพี่น้องเฮ้ย น่ากินเวอร์ แต่พอมันมีสีแล้วมันก็ดูดีขึ้นนะ
ว่าจะทำน้อย
กินกันทั้งหมู่บ้านอย่างเงี้ย ตลอดไป มาจะชิมอาจจะเป็นมุมแปลกๆหน่อยแต่ว่า มามาชิมชิม ดู อ้าวไม่เห็นนี่ อันนี้ไข่กับหอมนะกินกับข้าว เหมือนกินลาบเลยอ่ะ มันเหมือนลาบมากมันเหมือนแบบมันไม่ใช่ไข่มันเหมือน ข้าวคั่ว อืม อืม มันไม่เจ้มจ้นเท่าที่เคยกินแต่ว่า มันไม่กินง่ายมาก
พูดดีๆนะ
แล้วเหมือนจะกินได้เยอะด้วย แต่ว่าไม่ได้เข้มข้นไม่ได้แบบ อย่างเงี้ยแต่ว่าดี กินข้าวดีกว่า